ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิมควีนไม้ค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน และก็เมื่อวานคืนวานที่ผ่านมานะคะ ได้ on air ฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับซีซั่นใหม่ของรายการ The Masked Dancing King รายการหน้ากากนักเต้นนะ แล้วซึ่งผู้เข้าแข่งขันหลายๆคนคือหน้าตาคุ้นเคยมากๆ แม้จะอยู่ภายใต้หน้ากากนะคะทุกคน เหมือนแบบเหมือนเห็นหน้าตาทะลุหน้ากากอะเหมือนมองทะลุหน้ากากได้เลยนะคะ คือซีซั่นหลังๆนี้ หลังจากที่ซีซั่นที่แล้ว คือมีการปิดหน้าเพียงแค่ครึ่งหน้าเท่านั้นค่ะทุกคน คือถ้าเป็นซีซั่นก่อนๆก็คือจะใส่หน้ากากแบบว่าปิดทั้งหัวเลยนะ คือปิดทั้งทั้งใบหน้าเลยนะคะ แต่ว่าซีซั่นนี้แล้วก็ซีซั่นก่อนหน้านี้คือปิดแค่ครึ่งหน้าเท่านั้นค่ะ คือซีซั่นก่อนหน้าเป็นซีซั่นของหลิวยี่นะ ก็คือมีปิดแค่หน้าข้างบนนะคะ แต่ว่าซีซั่นนี้ปิดแค่ข้างล่างเหมือนเป็นแบบว่าใส่แมสเฉยๆอ่ะ เออ คือเรียกได้ว่าคือแค่เห็นตาก็รู้แล้วว่าใครเป็นใครนะคะ แต่ถึงกระนั้นก็จะไม่พูดออกมาค่ะทุกคน เราจะแบบเก็บไว้เป็นปริศนาที่เป็นที่ไม่เป็นปริศนาต่อไปนะ เป็นความลับที่ไม่ลับจริงๆ ซึ่งเนเน่นะคะ <coughs> ซึ่งเนเน่นะคะ เมื่อคืนวานก็ได้โพสต์ห้วยป่อกับโพสต์โพสต์นี้ค่ะทุกคนกับโพสต์ของเนเน่โพสต์ว่าคืนนี้ฉันจะถือธงเชียร์น้องสาวของฉัน เซี่ยเซี่ยนี เธอมีความสุขมากที่ได้เต้นอยู่บนเวที พร้อมกับแปะรูปของเซี่ยเซี่ยนีหน้ากากเครื่องจักรกลมาไว้ด้วยค่ะ อืม เป็นคนรู้จักของเนเน่นะ ไม่ใช่เนเน่นะทุกคน ไม่ใช่นะ เป็นคนรู้จักนะคะ เอาไงดี ควรจะเนียนไม่รู้ต่อไปดีไหมทุกคน คือแม้แต่เอ่อเนเน่สตูดิโอนะคะ เจิ้งไหนซินสตูดิโอ สตูดิโองานของเนเน่ก็มีโพเชียหน้ากากเซี่ยเซี่ยหนี่ด้วยค่ะทุกคน กับหน้ากากเครื่องจักรกล เราจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นต่อไปนะ โอเค เรามาดูกันกับโพสต์ของทีมนักเต้นกันบ้างค่ะ ที่ออกมาเรียกได้ว่าความลับไม่มีอยู่จริงกับโพสต์โพสต์นี้ค่ะ ได้โพสต์เขียนว่าในที่สุดฉันก็สามารถโพสต์ได้แล้ว ครั้งนี้ดีใจมากๆที่ทีมเต้นของเรา โอ ดี พี ได้ร่วมงานกับเนเน่ใน stage แรกของเธอ ในรายการหน้ากากนักเต้น ตอนที่เราได้รับแจ้งก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว พวกเราออกแบบท่าเต้นพร้อมเนื้อเรื่อง เลือกเพลง และก็เตรียมอุปกรณ์ประกอบฉาก และเริ่มซ้อมกันตลอดทั้งคืนในทุกๆวัน เนเน่อยู่กับพวกเราตั้งแต่วันแรกเพื่อเรียนรู้ท่าเต้นและฝึกซ้อม เธอทำงานหนักมากจริงๆ ไม่มีเสแสร้งเลย เธออยู่กับเราเกือบตลอดเวลาไม่เคยบ่นสักประโยคเดียว และเธอก็ยังทำให้พวกเราได้เรียนรู้อะไรอีกมากมาย ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เป็นรุ่นพี่ที่สุดในรายการ แต่เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเนเน่สร้างผลงานที่จะทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจ ต้องขอขอบคุณเนเน่ที่มีจิตใจหนักแน่นไม่ยอมแพ้ เวทีของเราจึงถูกนำเสนอออกมาได้ดีมากๆ เธอคู่ควรกับความรักของทุกคนมากๆ หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันอีกครั้งนะ แล้วก็แอดเนเน่เจิ้งหน่ายซิน เอาจริง เรียกได้ว่าแทบจะเฉลยแล้วทุกคน แล้วก็มีโพสต์ภาพกลุ่มระหว่างทีมนักเต้นแล้วก็เป็นเนเน่ในเวอร์ชั่นที่ไม่ใส่แมสด้วยนะคะทุกคน ไม่ใส่หน้ากากด้วยนะ เอาเป็นว่าปิดไม่อยู่แล้วจริงๆตอนนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันกับ stage ของเนเน่ในรายการ The Masked Dancing King stage แรกกันนะ แล้วก็นอกจากนี้จะมาดูกับ cutscene เล็กๆน้อยๆของเนเน่ด้วยนะคะ โอเค มาเราช้าเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม เอ๊ะ เมื่อกี้พูดว่าเนเน่หรือเปล่า อืม เอาเป็นว่าไม่ได้ยินนะทุกคน เอาเป็นว่าพูดว่าหน้ากากสาวจักรกลแล้วกันนะ โอเค มาดูกับการแสดงของหน้ากากสาวจักรกลกันเลยค่ะ โอเค พร้อมแล้ว เริ่ม หวังว่าจะไม่หลุดอีก
全能 A C E 元气少女，谢谢你。
ว้าว เซ็กซี่นี้เต้นแบบว่าเซ็กซี่มาก แล้วก็หน้ากากคลุมเครืออยู่คนหนึ่ง ใครก็ไม่รู้คุ้นมากๆ
好，我是第一个上，我第一个，第一个，嗯，想赶紧表演，就是觉得怕等后面然后就没有那个热情感了，所以所以就是，好吧，那我就先开场。OK，
เนเน่นะคะขึ้นแสดงคนแรก โอ้ยเนเน่ หน้ากากเครื่องจักรกล
谢谢你。好，姐姐，
เอาจริงเห็นแค่ตาก็รู้แล้ว
你看起来很厉害，不过我的舞台也不差。别看这个衣服，可可爱爱，
<laughs>
等下跳舞绝对让
มี
你喜欢。
อะไรคือมีแอบอ่านสคริปต์ด้วย แล้วก็มาถึงกับการแสดงของเซียงเซียนีนะ มากับตุ๊กตาน้องตายอุ้ยน่ารักมาก อือหือ แล้วก็มีเหมือนแบบมี prop อุ้ยน่ารัก เหมือนตุ๊กตาน้อย เหมือนตุ๊กตาน้องต่าย เอ๊ะเฮ้ยท่าเต้นน่ารัก แล้วก็ไม่เล่นกับกระโปรงด้วยนะคะ โอ้ย เฮ้ยน่ารักมาก โอ้ คือ ขนลุก โอ้ โอ้ยใครทำอะไรใครทำอะไรลูก เฮ้ยดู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  สลัดคราบตุ๊กตาต่ายน้อยไปเลยเมื่อกี้ อืม ว้า เฮ้ยเผ็ดมาก อืม สะพานโค้งนะ เออ ว้า มีต่อตัว เว้ย มีบัม โอ้โอ้ยน้องตายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ มีสตอรี่
舞台呢，也是我第一次尝试新的风格，而且我也非常快乐，希望大家多多给我们投票。
โถเพียว
跳舞，跳舞，跳要多一些。
那我们第一轮就给我们展示了这么完整的舞蹈。
大家左手边选一，大家右手。
这个表现对我来说是，我是非常的震惊，很有创意。不过从我那
因为我的面具呢，就是好像机器一样，本人呢长得比较可爱。出门的时候呢，我妈妈跟我说，你要有礼貌，收工的时候你要说辛苦啦，谢谢。
เหมือนกันค่ะ เชี่ยเชี่ยนี่
你是讲礼貌的小女孩。
เล่นคำเล่นคำ
他老家的口音就是这个口音。
我有口音吗？
如果说真的是这个外国人的话，我觉得应该是非常厉害的，能说成这样。
我不是外国人，
呃，那你的老家在哪里？
<laughs>
我是南方的。
南方的啊，你的老家有什么特产呢？
สำเนียงมันแบบว่าส่งต่อกันได้นะ
没有。
哦，好，那我们就聊不下去呢。
聊不下去就可以让他唱呢。
来个比较可爱的。
เอ้ยแบบน่ารักน่ารัก
阴天傍晚，在窗外，
เอ้ย
未来有一个人在等待。
哦，很调皮。
ใจเต้นใจ น่ารักน่า
R and B R and B。
รัก
阴天傍晚，车窗外，
โอ้ยแบบไม่มีทำนองคืออย่างดี
未来有一个人在等待。
ตาย
音乐剧，音乐剧，音乐剧。
มิวสิคล
阴天傍晚，车窗外，未来有一个人在等待。
音乐剧有剧情了，马上。
振作，心跳向前看，
แสดงละครเวทีต้องมีท่าทางนิดนึง
爱要拐几个弯才来。
ว้าเสียงดีมาก
山歌，
อันนี้จะร้องยังไง
我最期待的来了。
ก็เกินใจร้ายมาก
我有着谁，还有怎样的对白？我等的人，他在多远的未来？我听见风来自地铁和人海。
ลูกคองานลูกคอมา
那种娃娃，这个
งานลูกคอก็ต้องมา
不是靠舞蹈，最后大家做的还是可以的，还是相当不容易的。
<laughs> 谢谢谢谢谢谢。
那么同样，我也说一下我。
อืมเอาจริงมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าต้องซ้อมหนักมากๆคือถึงแม้ว่าในรายการในซีซั่นนี้จะมีผู้เข้าแข่งขันที่เก่งๆเยอะเยอะจริงๆในซีซั่นนี้นะคะเยอะมากๆเนเน่ก็คือพยายามทำเต็มที่แล้วค่ะทุกคนน้องไปซ้อมทุกวันเลยนะคือซ้อมตลอดทั้งคืนอยู่กับทีมเต้นอย่างที่ทีมเต้นเขาโพสต์มาบอกนะคะก็คืออยู่กันตั้งแต่วันแรกเลยนะเนเน่คืออยู่ตั้งแต่คืนแรกคือซ้อมตลอดทั้งคืนและซ้อมทุกๆวันจนถึงวันที่แสดงนะคะทุกคนคือทุ่มเทหนักมากๆเพื่อให้การแสดงออกมาดีที่สุดนะคือทำเต็มที่แล้วทำเต็มที่แล้วแล้วก็คือทำออกมาได้ดีมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่เพื่อนสาวคนสนิทเนเน่เจิ้งไหนซิงซึ่งเป็นพี่น้องกับหน้ากากจักรกลหน้ากากเซี่ยเซี่ยหนี่ได้โพสต์เอาไว้ว่าโอ้ยฉันต้องเนียนยังไงให้มันเนียนบอกได้โพสต์เอาไว้ว่าเธอมีความสุขมากจริงๆได้แสดงได้เต้นบนเวทีนะ ก็คือ หน้ากากจักรกลก็คือแสดงแล้วก็เต้นบนเวทีอย่างมีความสุขนะคะ คือแค่มีความสุขแล้วก็คือทำให้คนดูมีความสุขแค่นั้นก็ดีแล้วค่ะทุกคน แค่นั้นก็สุดยอดมากๆแล้วนะ อืม <laughs> เก็บไม่อยู่จริงๆ เอาจริงคือเห็นแค่ตาก็รู้แล้วปะ เออ เห็นแค่ตาก็คือรู้แล้วนะ คือเห็นแค่รูปร่าง ไม่ต้องเห็นตา ไม่ต้องเห็นหน้าก็รู้แล้วนะคะ ว่าเป็นใคร อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวเนเน่ก็คือจะมีปล่อยเพลงใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอฟังติดตามกันนะ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมใกล้แล้วค่ะทุกคนกับเพลงใหม่ เรียกได้ว่าปล่อยงานออกมารัวๆเลยนะ แล้วก็จะมีเพลง โอ เอส ที ด้วยนะคะ รอติดตามฟังกันได้ อืม งานปล่อยออกมาแบบว่าไม่หยุดยั้งจริงๆ ก็นั่นแหละค่ะ จบแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ เรียกได้ว่าเก็บความลับไม่อยู่ความลับไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ค่ะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง แล้วก็กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย